News and Talk กับผมรัชฎะสมรธินกรนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านวิทยาบุรณสิรินะครับในช่วงที่ผ่านมาครับรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญนะครับกับมาตรการในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างมากนะฮะและส่วนหนึ่งเนี่ยทราบมาว่าท่านเนี่ยได้ได้รับรางวัลด้วยนะฮะจากสื่อมวลชนนะฮะในฐานะที่ติดตามนะฮะเรื่องราวของสารเสพติดต่างๆที่มีพิษภัยต่อสุขภาพนะครับและโดยเฉพาะอีกประเด็นหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าท่านได้เอาจริงเอาจังมากก็คือเรื่อง ยาตัวหนึ่งนะครับก็คือซูโดนะฮะซึ่งอยากให้ท่านช่วยช่วยขยายภาพสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆนโยบายรัฐบาลเนี่ยก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ครับ ครับ
ซีกหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นว่าในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เราก็วิเคราะห์ดูว่ามันมีสารตั้งต้น
ครับ
กับตัวยาเนื่องจากว่ายาส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมี มียาที่มีสารเสพติด
ฮะฮะ
ปนอยู่
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาเฟอีนไอ้เรื่องอะไรนะซูเอฟิดีนนะสารเอฟิดีนพวกนี้
เอฟิดินครับครับ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สารตั้งต้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นที่มาของ ยา
ที่จะผลิตเสพติดต่างๆครับ
เสพติดต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่ากระทรวงเราเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็ก็เชิญ
ฮะ รู้สึกท่านตามเรื่องนี้ค่อนข้างมากครับ
เชิญเชิญทางทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
มาพูดคุยกันเขาก็บอกมีซูโดเอฟิดรีนที่ตัว
อ๋อ ฮะเป็น
ก็คือยาที่ใช้ในการลดน้ำมูก
ฮะฮะ
อักเสบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มียาผสม เราก็เลยว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ซื้อกันง่าย
อืม
นะแล้วก็เม็ดหนึ่งเนี่ยมันไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
หรือเม็ดหนึ่งไปทำเป็นสามเม็ดสำหรับยายาบ้าหรือยาไออะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถไปทำได้
ฮะฮะ ครับ
ก็มีมาตรการตั้งแต่นั้นมาก็คือห้ามไม่ให้ขอความร่วมมือไม่ให้จำหน่ายในร้านย่อย
ครับ ครับเป็นเป็นพระราชกฤษฎีกาไปแล้วนะฮะ
ใช่ไหมร้านฟาร์มาซีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะร้านขายยาย่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ให้ขาย
ครับ ครับ อืม
นะเอาเราเรามีมีคำสั่งออกไป
ครับ
ตอนนั้นนะฮะ
ครับ
พอมีไปเสร็จเนี่ยก็จะมีได้เฉพาะที่โรงพยาบาล
อ๋อฮะฮะ
ใช่ไหมฮะหรือหรือคลินิกที่
ครับ หรือแพทย์สั่ง
แพทย์ที่มีแพทย์สั่ง
ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าจากนั้นมาเนี่ยมันก็มีมาตรการตัวนั้นเข้าไปแล้วเราก็พบว่ามันปริมาณที่ออก เป็นจำนวนมาก
อ๋อ เห็นบอกว่าสามปีที่ผ่านมานั้น มากกว่าสี่ สี่ล้านตัน
ก็อันนั้นเป็นเป็นส่วนที่เจ้าที่ได้ได้รวบรวมและข้อมูลซึ่งปัจจุบันนี้เราเราเราเองก็ได้ดำเนินการในขั้นตอนที่เบ็ดเสร็จแล้วก็คือ
ฮะ ห้าสิบสี่ล้านเม็ดนะฮะ ครับเราเรียกเก็บข้าหมดนะฮะแล้วก็เราตาม
เอ่อไม่ได้เก็บหมดอย่างเดียวนะอันนี้หมายถึงว่าเราพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
ครับ อ๋อฮะฮะ
นะฮะเนื่องจากว่าเภสัชเภสัชกรของเราบางคนไม่ไม่ซื่อสัตย์
ครับ อ๋อฮะ
ก็ก็ก็พบอย่างนั้น
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ดีเอสไอเขาก็สรุปมา
ครับ
ก็มีมีเรื่องทุจริตจริง แล้วก็เอาตัวนี้ไปทำให้เกิดกระบวนการ
อืม ครับ ครับ
เพราะนี่นี่เป็นเรื่องที่ที่ที่กระทรวงก็ติดตาม
ครับ
นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถามว่ายาชนิดนี้ยังมีอยู่ไหม
อื
มันยังมีความจำเป็นต้องใช้ในทางการแพทย์นะฮะ
ในท้องตลาดนะฮะ อ๋อฮะ
ก็จะต้องไปใช้ได้แต่ว่ามันจะมีบันทึก
ครับ
การให้จากผู้ผู้
แพทย์
สั่งจ่ายก็คือแพทย์
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลตัวนี้จะถูกบันทึกต่อไปในอนาคตจะถูกบันทึกไว้หมด
ครับ
ว่าให้กับใครไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ณวันนี้ก็ถือว่า
อ่าตอนนี้ตอนนี้ก็กลับมาสู่กระบวนการอ่าอุ่นใจได้ก็คือว่ามันจะมี
อุ่นใจได้ ครับ
record ให้หมด เพราะนั้นเราเราก็จะมีข้อมูล
อ๋อ
real time ตลอดว่า
ครับ
ณหน่วยใดหน่วยใดอาทิตย์นี้จ่ายที่ใครเดือนนี้อยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำไปสู่มาตรการในการป้องกันจากเดิมเนี่ย การไม่เฝ้าระวังหมอทุกคนดีหมดนะไม่ใช่หมอทุจริตนะฮะเพราะหมอนี่เก่งอยู่แล้วแต่บางทีท่านฉลาดแต่ไม่เฉลียว
ฮะฮะฮะ ครับ ครับ
ลูกน้องมันก็เลยซิกแซก
<laughs> ฮะ
ซิกแซกเสร็จมันก็เกิดประเด็นเพราะนั้นช่องว่างกระบวนการที่เกิดขึ้นในกระบวนการค้ายา
ครับ อืม ครับ
โดยเอาสารตั้งต้นจากที่มีอยู่เนี่ยบนยายาแก้ปวดยาแก้อักเสบพวกนี้ก็เอาไปทำ
อ่า พวกพวก พอค้าหัวใสต่างๆอ๋อ
เมื่อที่ผ่านมาก็เลยเป็นกระบวนการแต่ตอนนี้เนี่ยในกระทรวงสาธารณสุขเองเราก็ปิดกั้นตัวนี้ไว้
ครับ ครับทราบว่าท่านท่านรัฐมนตรีเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนะคุณผู้ชมครับจนเป็นที่
ค่อนข้างจะเรียบร้อย
พอใจนะของสื่อมวลชน
ก็มีการลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านจากรอยตะเข็บชายแดนผมไปตรวจตอนแรกๆผมก็ไปตรวจที่ชายชายตะเข็บประเทศพม่ากับเราเราก็ไป
ฮะ อ๋อ อืม
นะหรือว่าด่านอะไรต่างๆที่มีตัวเลขอย่างเงี้ยเราก็ไปดูวิธีการว่ามันจะมีการลักลอบมาได้ยังไง
ครับ อ๋อครับ
เพราะยาจริงๆยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของเอเฟดรีนพวกนี้มันมีอยู่อยู่หลายชนิด
ครับ เราทำงานประสานในหน่วยไหนบ้างครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
คือจริงๆก็คือในส่วนจริงๆของเราเนี่ยมันมีมันมีอย.เนี่ยเขาทำหน้าที่อยู่แล้ว
รวมทั้ง อ๋อทำหน้าที่นะฮะ
ปกติที่ด่านอะไรต่างๆนี่ก็มีแต่ว่าขบวนการลักลอบ
ครับ
มันเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
อ๋อฮะ
เพราะนั้นกระบวนการมันมี
ประสานในความในการบูรณาการในการทำงาน
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่ามีการจับ
ครับอืม
จับจับล็อตใหญ่ๆอยู่
ครับครับ
นะ เวลาล่าสุดเนี่ย
ฮะ
นะเราเราก็มีการจับกลุ่มรายใหญ่มีการปะทะกันแล้วก็เห็นได้ชัดว่า
ครับ อืม
นั่นคือกระบวนการแต่หลังจากนี้เสร็จเราจะทำไงให้มันเบา
ครับ อืม
อันนี้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็พยายามย้ำ
ครับ
ทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ในการบำบัด
ครับ
ก็คือบำบัดเนี่ยเราถือว่าผู้เสพเป็นคือผู้ป่วย
ครับ
แต่ผู้ป่วยมันก็ต้องมาบำบัด
ครับ
นะปัจจุบันเราก็ทำมีมีตัวเลขอยู่
ครับ
หลายแสนหลายแสนคนที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
นะครับ ครับ
นะซึ่งปัจจุบันก็ดำเนินการไปแล้วเป็นแสนเป็นแสนคนสำหรับการบำบัด
นะ ครับ ครับ ครับผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันนี้นะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านวิทยาบุรณสิรินะฮะก็จะสร้างความอุ่นใจฮะและมั่นใจกับการเอาจริงเอาจังทุกภาคส่วนในเรื่องของที่จะเฝ้าระวังดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำมาตรการต่างๆนะครับอย่างมากมายนะครับหลายเรื่องหลายประเด็นที่เป็นประเด็นที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นนะฮะพี่น้องประชาชนนั้นสบายใจนะครับท่านอยากจะสร้างความอุ่นใจนะฮะความมั่นใจกับการเอาจริงทุกๆเรื่องหรือแม้กระทั่ง โรคโรคหลายๆโรคที่ผ่านมานะฮะอย่างเช่นเรื่องโรคซาร์โรคเอสนะฮะหรือจะเป็นโรคมะเร็งก็ตามทีฮะอยากให้ท่านพูดถึงว่าณวันนี้เนี่ยหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีความจริงจังแล้วก็ให้คำแนะนำมาตรการต่างๆอย่างไรบ้างครับ
คือก็ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าหลายโรคเนี่ยเราเราต้องเรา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 ต้อง
โรคซาร์จะกลับมาไหมฮะ
ต้องไอ้ไอ้โรคมันโรคอุบัติใหม่มันมีเยอะนะ
ฮะฮะฮะ
พอหลังจากผมอยู่กระทรวงนี้ก็พอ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 
จะจะเป็นหมอไปแล้วนะฮะ
พอเป็นจะเป็นหมอไปแล้ว
ฮะ
ก็คือเล่าให้ฟังว่าในส่วนของของการเปลี่ยนแปลงโรคอุบัติใหม่เนี่ยมันเชื้อโรคก็พัฒนาไป
ครับ อืม ครับ
ยาเราก็พัฒนา
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คนเจ็บป่วยยกตัวอย่างโรคเรื้อรังเนี่ยที่มีปริมาณอยู่เยอะที่เรามีความวิตกกังวลเรื่องเบาหวานความดัน
ครับ อ๋อฮะ
นะที่ต้องเพราะว่าเบาหวานความดันเนี่ยก็จะนำไปสู่โรคหัวใจเส้นเลือด
ฮะ
นะหมายถึง
เป็นไซเคิลเลยนะฮะ
โรคสมอง
ฮะ
นะแล้วก็ไต
ฮะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราต้องพยายามแก้ปัญหานี้ให้ได้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานี้ทำแก้โดยไงก็คือประชาชน
อืม ครับ
จะต้องให้ความร่วมมือผมจะพูดเสมอนะครับแต่ละคำแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย
ฮะ ครับ
มันมีผลกับท่านเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเขาหยิบยื่นความตายให้ท่านโดยที่ท่านไม่ไม่ไตร่ตรองแล้วก่อนอันนี้นะฮะเรื่องที่หนึ่ง
ครับ ฮะ ฮะ
เรื่องที่สองเนี่ยเรายกตัวอย่างถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคโรคเอดส์ง่ายๆ ก็จะเห็นว่ายาเนี่ยจะดีขึ้น
เอสไอวีฮะ ครับ
มีการให้ยาที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะมีชีวิตอยู่กับเรา
อืมอืม
นะซึ่งอาจจะเป็นความโซนอะไรสมัยวัยรุ่นสมัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่อัตราการสูญเสียชีวิตเนี่ยจะจะ
จะลงนะฮะเดี๋ยวนี้
น้อยลง
น้อยน้อยลงนะฮะ
อัตราการเป็นใหม่ก็น้อยลง
ครับ
นะแต่ว่ามีคนเป็นอยู่ที่สถิติอยู่ประมาณตอนนี้นะประมาณล้านคนอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
เขาเหล่านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่ในสังคมเรา
ครับ ยังอยู่ในสังคมกับเรา
อ่านั่นก็คือไม่ไม่ตายง่าย
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีคือยาดีขึ้นนะอีกเรื่องมะเร็งก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการตรวจพบอะไรนี่มันตรวจพบได้ง่ายแต่ปัจจุบันก็มีคนเป็นเยอะ
อืม ครับ ครับ ครับ
มากขึ้นนั่นก็คือผมไปถึงเรียนให้ทราบนะเพราะสุขภาพของคนไทยเนี่ย
อืม ฮะ
นวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องทางการแพทย์นั้นยืนยัน
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราได้รับการ ได้รับความไว้วางใจจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะโดยเฉพาะ
ครับ
โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ก็มีหมอดีๆเยอะมีเพื่อนบ้านมารักษาพยาบาลจนกระทั่งเรามีมาตรการเรื่องของ
ครับ
Medical Hub
ครับ
ในการที่ประเทศไทยจะเป็นศูนย์รักษาพยาบาล
เป็นศูนย์กลาง อ๋อ
นะซึ่งมีมีในตะวันออกกลางมามีใครมาเยอะแยะนะฮะ
ครับ ก็ได้ได้รับความนิยมมากนะฮะ
เมื่อวานนี้ผมได้รับเกียรติ
ครับ
จากรัฐมนตรี
อืม ครับ
ของมันดิฟ
อ๋อฮะ
นะท่านพาภรรยาและตัวท่านมา
ครับ
โรงพยาบาล
มารักษานะฮะ
มามาตรวจ
มาตรวจ
มาตรวจสุขภาพนะที่กรุงเทพมหานครผมไม่ต้องบอกชื่อโรงพยาบาลนะ
ครับ อ๋อฮะ ครับ
อย่างเงี้ย ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ
มาเอง
ของมันดีเบงเนี่ยนะฮะท่านครับ
อ่าแต่นี้ก็ก็มีมีความเชื่อมั่นเราได้สูงเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องสบายใจได้ว่า
ครับ อีก ครับ ครับ
ทางการแพทย์เนี่ยนะเขาเราเองเนี่ยยังอยู่แถวหน้า
สองปีเศษนี่ฮะท่านครับจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะฮะแน่นอนนะในวงการของโรงพยาบาลวงการแพทย์หรือจะเป็นพยาบาลต่างๆก็ตามนะจะมีการเปิดโอกาสให้กับแพทย์ต่างต่างชาติเข้ามาทำงานหรือพยาบาลต่างชาติเข้ามาทำงานเรามีวางมาตรการในเรื่องการควบคุมอย่างไรบ้างครับคุณภาพของแพทย์
ครับ คือในส่วนของเราไม่ใช่คอยส่วนของเราในเรียนตรงๆน่าจะมีกรณีที่
ครับ
ไปศึกษามากกว่านะ
อ๋อฮะ
แต่ว่าถ้าถามว่าความขาดแคลนของเราตอนนี้เรายังขาดอยู่
ยังขาดอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นการผลิตเพิ่มโดยเฉพาะเรื่องพยาบาลอย่างเงี้ยเราก็คงต้องมีมาตรการในการผลิตเพิ่มเพื่อรองรับ
อืม
เอ ซี แต่ในกลุ่มของประเทศเพื่อนบ้านเรามันไม่พออยู่แล้ว
ครับตอนนี้เนี่ยผมผมตอนที่ผมตามเรื่อง
มีแต่เราจะไหลไปหาเขาหรือไอ้เขาไหลมาหาเราเนี่ยผมคิดว่ามีน้อย
อย่าง ครับ อย่างพยาบาลฟิลิปปินส์เนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะเข้ามาประกอบอาชีพเยอะ
เขาจะได้เปรียบเราก็คือเรื่องของภาษา
อ๋อฮะฮะ
นะครับแต่ผมยืนยันว่าของของคนไทยและพยาบาลเองเราเองก็ก็มีคุณภาพอยู่
ครับ ครับ
เขาไม่มีความจำเป็นในขนาดนั้น
อืมนะฮะก็
แล้วเขาคิดว่าท่านนายกเองนั่งหัวโต๊ะ
ครับ
ประชุมเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ก็ย้ำอยู่แล้วทุกกระทรวง
ฮะ
นะครับภายใต้ปี สองพันสิบห้า เนี่ย
ครับ
นะครับ
ด้วยความเข้มแข็งนะฮะ
อ่า
ครับ
หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยไทยจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของ
ครับอีกสองปีเศษ
เอ อี ซี
อืม
ในเรื่องของภาษา
ครับ
รัฐมนตรีเองทุกคนก็ต้องพัฒนาผมเองก็ต้องพัฒนาเหมือนกันบางอย่าง
ต้องพูดภาษาอังกฤษบ้างนะฮะ <laughs> อย่างนี้นะ
ก็อันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องรองรับให้ได้แต่เราเองก็เป็นประธานประชุม
ครับ อ๋อฮะ
อาเซียนรัฐมนตรีอาเซียนก็มาประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะ
ฮะ ครับ
ล่าสุดที่ภูเก็ตเนี่ยเราก็โชคดีทั้งอาเซียนทั้งอาเซียนบวกสามอาเซียนจีน
ครับ อืม ครับ
นะซึ่งตรงนี้เราก็มีข้อตกลงกันเรียบร้อย
ครับ
นะเพราะนั้นก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาให้ความสนใจในเรื่องของหลักประกันสุขภาพ
โอ้ฮะฮะ
นั้นการดูแลสุขภาพของคนไทยเนี่ยที่เราก็ยอมรับว่า แปดสิบเอ็ด ประเทศนะให้ความเชื่อมั่นกับหลักประกันหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคในอดีต
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราเป็นต้นแบบในการที่จะดูแล
อืมก็เป็นโครงการที่ดีครับ
อันอันนี้ถือว่าต้องขอบคุณวันนี้วันเกิดของพระท่าน
ครับ ครับ
นายกทักษิณเขาด้วย
อ่าฮะ
นะก็คือเจ้าของฮะ
ยี่สิบหกกรกฎาคมครับ
นโยบายเรื่องของพรรคไทยรักไทยก็ยังต้องคงไว้
อืม
ในพรรคเพื่อไทยเองพระท่านยิ่งลักษณ์ก็ยังต้องคงนโยบายนี้
ครับ สานต่อนะฮะเป็นครับนะฮะ
ครับ เพราะเรามีเรามีของดีอยู่นะครับซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยเขาการดูแลสุขภาพของของประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อนข้างมีปัญหาเยอะ
ความพร้อมในเรื่องของงบประมาณเรามีความพร้อม
แต่ของเราเนี่ย เราต้องเวลานี้เราจะมีกระบวนการอย่างอย่างสมบูรณ์ที่สุดคือสามกองทุนเนี่ยดูแลเจ็บป่วยฉุกเฉินจนถึงแก่ชีวิตเนี่ยเราก็สามารถรักษาได้ทุกที่
อืม ครับ ครับ
นะอันนี้อันนี้คุณจะอยู่สิทธิ์ไหนก็แล้วแต่จะถูกบัตรทองหรือจะอยู่ประกันสังคมหรือจะดูสวัสดิการแรงงาน
นะ ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลชุดนี้ทำให้กับประชาชน
นะฮะก็จะเป็นความเชื่อมั่นได้อย่างภาคภูมิใจแล้วครับนี่คือการทำงานของอีกหน่วยงานหนึ่งของภาครัฐบาลนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านวิทยาบุรณศิรินะฮะนี่คือความอุ่นใจความมั่นใจครับกับการเอาจริงเอาจังทุกด้านนะฮะแล้วก็ทราบว่าเมื่อกี้ท่านขยายสักนิดนะเรื่องรางวัลที่ท่านได้รับจากสื่อมวลชน
คือจริงๆก็เป็นเรื่องของสูโดที่เขาเห็นว่าเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการที่เอาจริงต่อต่อเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อครับ
นะก็ก็อันนั้นสารตั้งต้นนะแต่จริงๆก็คือทุกคนต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ครับ ต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันท่านครับ ท้ายสุดครับแน่นอนฮะเรามีนักการเมืองระดับรัฐมนตรีมานั่งอยู่ตรงนี้นะเราต้องถามบรรยากาศการเมืองสักนิดหนึ่งครับท่าน ตอนนี้บรรยากาศการเมืองของเราเป็นไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ผมอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
ครับ
นะขาข้างหนึ่งก็คือผมไม่ฮะผมเป็น
ท่านเป็นวิปด้วยนะฮะ
เป็นที่ปรึกษา
ครับ
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ
ครับ
แบบเขต
ฮะที่อยุธยา
นะฮะ อ่าก็คือยังเป็นในซีกหนึ่งเป็นสสอีกซีกหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เรียนให้ทราบว่า อำนาจ นะผมยังยืนยันนะอำนาจอธิปไตย
ครับ
นะเป็นของพี่น้องประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเรามีอยู่สามฝ่าย
อืม
นะ
ครับ
ฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ ผมยังเห็นด้วยว่าควรที่จะคงไว้ซึ่งอำนาจในแต่ละฝ่าย
ครับ
นะแล้วก็คิดว่าในฝ่ายนิติบัญญัติเองก็คืออำนาจของรัฐสภาเนี่ย
ครับ
นะเขาเป็นอำนาจโดยชอบในการตรากฎหมาย เพราะฉะนั้นคำถามที่ท่านจะถามก็คงไม่ต้องถามว่า
ครับ
คือใครใครอยู่อำนาจใครก็ขอให้รักษาอำนาจแต่ละอำนาจ
ทำหน้าที่ของตัวเอง
ของตัวเองไว้
ครับ
กรุณายึดหลักตัวนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูก
ครับ ครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องสานกันต่อนะฮะในเรื่องของการทำงานจากนี้ไปครับผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนนั้นก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับความอุ่นใจนะครับความสบายใจและก็มาตรการที่เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ปิดท้ายนิดนึงครับที่ท่านปิดท้ายนะครับให้ทุกคนทำตามหน้าที่ครับใครมีหน้าที่อะไรนะครับโดยได้อำนาจจากรัฐธรรมนูญก็ปฏิบัติไปนะครับแล้วก็เคารพ เสียงข้างมากนะครับในการทำงานในระบอบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขนะครับเอาละครับวันนี้ผมต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านวิทยาบุรณสิรินะครับอย่างมากครับขอบคุณท่านมากนะครับเอาละครับก็เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ท่านรัฐมนตรีจากลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ